สวัสดีสุขูสุคนมื้อนี้ออกมาหน้าค่ะ ออกมาเบิงไฮเบิงหน้าสีผ้ามารีวิวต้น บักเอ่อสมหม้อ อาจจะหาบ่ใครมีแล้วพี่น้องสมมื้อนี้ ต้นบักสมหม้อ นี่ต้นนี่ ถ้าเอ่อจังไดพี่น้องก็ฝากในเด้อก่อนสิเข้าไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำแหน่ กดกระดิ่งดังกิ้งกิ้งเพื่อแจ้งเตือน จะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์เนาะก่อนที่ไปชมคลิปอย่าลืมกดเด้อกับขอบพระคุณสุขุสุคนอ่ากัลยาณมิตรที่ดีที่เป็น อ่ากำลังใจให้ แล้วก็สิให้พี่น้องสุขุสุคนนำฝากเป็นกำลังใจที่ส่งกำลังใจมาให้ ก็บ่เคยลืมเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่มีพวกเจ้าข้อยก็มาบ่ถึงจุดนี้ ถึงบ่ถึงยังบ่ถึงประสบผลสำเร็จแต่ก็ได้มาเกินครึ่งหนึงก็ ครึ่งของพันนี่มันก็โอเคนะพี่น้องเนาะแต่หามาอยากอยากได้ความสำเร็จกว่านี้บ่อยากได้ก็ขึ้นอยู่พี่น้องเนาะ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนเขารับชมคลิปให้แน่แล้วก็เอ่อ สิกลับไปเยี่ยมสุขุสุคนสุขุสุคนอยู่ดอกพี่น้องบ่ต้องห่วงถึงจะนานอาจจะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เทื่อยากเวียกยากงานเนาะพี่น้องเนาะ อย่าอย่าเครียดให้เด้อก็อย่าอย่าเพิ่งสร้างกันจับมือกันเป็นนานไปเขามาส้มสิพารีวิวต้นหมักอันนี้ แล้วก็หาบ่ค่อยมีละซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเจอกันเนาะ บักสมหม้อพี่น้อง เมื่อกี้ฟาดลงแล้วอยู่ตอนฟาด ลูกมันใหญ่อยู่เด้อพี่น้องนี่มีลูกอยู่ เห็นบ่พี่น้องมันบ่ดีเห็นลูกมันเด้ลูกมันนิดหน่อยขลอกแขลอยู่นี่ อยู่แถวนี้ ให้พี่ลูกพี่น้องพี่น้องเห็นบ่เห็นลูกมันบ่นี่ บักสมหม้อ ดกอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นผลไม้ที่ผลไม้ป่าที่เกิดจากธรรมชาติ แล้วก็เอ่อ มุยลีซุมื้อนี้บ่มีแล้วเขาเจ้าไถป่าไถป่าเบิดพี่น้องบ่ค่อยมีแล้วไถป่าไถหยังหมดแล้วก็ มันสิมีแต่ป่าอ้อยป่ามัน ก็สิพามาชมนี่ ว่าตัดทิ้งพี่น้องเก็บไว้ พูดอะไม่อันหน่วยมันเต้ บักสมหม้อขอโทษเด้อพี่น้องขออภัยถ้าเกิดว่า กล่องมันบ่ชัด มันแสงมันย้อนบ่ แล้วลูกมันเมื่อกี้ฟาดลงพี่น้อง นี่เก็บมันฟาดลงเมื่อกี้บักสมหม้อ แซ่บๆมันสิกิน กินกับเกลือพริกเกลือก็ได้น้ำปลาหวานปลาแดกปลาจ้อมก็ได้เบิดพี่น้อง กินแล้วก็ห้าไปกินน้ำมันสิหวานๆต้อยลงเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย มาเด้อผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนาเป็นไดเนาะสบายดีกันบ่เนาะอยู่รอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเอ้ยดูแลตัวเองเด้อ มาเก็บบักส่งหม้อไปกิน คือถึงตอนเขาเป็นเด็กเล็กเล็กน้อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย วันเวลาก็ผ่านไปสามสิบสี่สิบปีก็บ่ได้ลืม คืนกำเนิดคนอีสานเฮา เอาไปกินกับแก้วกับข้าวกับป่นเขาจะว่า ทางเหนือเขาจะไปกินกับน้ำพริกกับป่นพี่น้องกินกับข้าว แต่อีสานเฮาเอาไปกินสมเนาะเอาไปกินสมมันก็แซ่บ หลายอยู่พี่น้องเอ้ย ฟาดลงเมื่อกี้นี่ แง่ไข่มดแดงออกมาหน้ามาเก็บเห็ด เก็บเห็ดละกะ กวาดให้กวาดหน้าทำความสะอาด แง่ไข่มดแดง แง่ไข่มดแดงแล้วอยู่พี่น้อง เมื่อกี้นี่ห้างเตียนแม่เรานั่งอยู่เตียนที่ตอดดากเรา เดี๋ยวมันอยู่ใส่บุเห็นว่ามันอยู่ตรงนี้ป่ะท่าน ให้มันอยู่ตรงนี้จะอยู่ใส่บุพี่น้องอยู่ตรงดับเห็นมันบินวือๆออกนี่ผมว่าแม่นบ่เห็นมันบุ หมากส้มมอ ภาษาไทยเรียกว่าสมอภาษาอังกฤษบ่แน่ใจพี่น้องต้องไป search เบิ่ง Google Translate ถ้าเฮ็ดหยังบ่ถูกใจ หรือบ่ถูกบ่ควรก็ขอขมาลาโทษเด้อ บ่รู้ว่าทางบ้านพวกเจ้าเอิ้นคือกันบ่ ถ้าว่าฮู้แต่ว่าคนไทยเขาเอิ้นสมอแต่อีสานเอิ้นหมากส้มมอ นี่ล่ะมันสิเป็นยามเกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าวมันก็เป็น คนก็เก็บไปดอง แซ่บตัวพี่น้อง ของแซ่บ เก็บไป เอาไปกิน โอ้ยหล่นลงมาฟาดแห้งอยู่ มันสิปลูกอ้อยกันตรงนี้อีกพี่น้องเอ้ย ปีนี้เป็นไงไม่ไม่อยู่บ้านนะพ่อแม่บ่ได้เฮ็ดไร่ซะนะ ก็ได้ซื้อข้าวกินอยู่ ผู้เฒ่าประเทศบ่ไหว เพิ่นก็เลยให้คนเซาปลูกอ้อย พู้นแหละ กำหนดครบสองปีค่อยว่ากันพี่น้องยังสิมาเฮ็ดเอง มื้อหน้าฟ้าใหม่ให้สุขภาพยังแข็งแรง ให้ยังอยู่กันนานๆเนาะพี่น้องเนาะอนาคตก็บ่มีไผรู้ว่ามันสิเป็นจั่งใด ชีวิตบ้านนอก อยู่ในเมืองก็อยู่มาแล้ว ยี่สิบสามสิบปี ออกมาอยู่บ้านนอก คนบ้านนอก ชีวิตบ้านนอก แง่ไข่มดแดงสิไปซีดเบ็ดซั่นพี่น้องให้แม่เรา บุญเราทางปลาเนี่ยโค่นบักข้อพี่น้อง บักข้อมีอยู่บ่แม่ โค่นบักข้อพี่น้อง โค่นบักข้อพี่น้องเคยเห็นบ่ พูดอะตะกี้บักข้อมันบ่มีมีโอ้ย แม่งอัน แม่งแข้งหน่อยพี่น้องเอ้ย กินใบมันเบิด แม่เราถาง เนี่ยแง่ไข่มดแดงพี่น้องมีแต่ไข่สาดอกพี่น้องจะเห็นบ่ ไข่สามัน ได้อยู่เด้ไข่สาขาวๆพี่น้อง ไข่สาขาวๆเอาไปแง่มุดเอาไปซิดเบ็ดแม่เราแง่ไข่มดแดงพร้อม คลิปนี้มันก็บ่มีหยังหลายพามาส้มให้ส้มหน้า ออกมาให้มาหน้า บัวสิเก็บบักคออันนี้บ่แล้วเลย แม่เราถางไว้ สมัยตะกี้ก็มาปูสาดนอนทั้งพ่นพี่น้อง มันก็สิปลูกปักแตงกิ่ง ปลูกบักแตงกิ่งปลูกข้าวโพด ยายเราอยู่หุ่น พายายออกมาหน้า โอ้ยลมเย็นวื้อๆอ่ะ เอาไปเฮ็ดหุ่ม พี่น้องเอ้ยฮ้อน หานอนอยู่ไฮ่อยู่นา ถ้าว่าถ้าบ่ย้านคนเนาะซุมื้อนี้ผีบ่ได้เป็นตาย้านคือคนดอกพี่น้อง คนนั้นเป็นตาย้านเฮาบ่ฮู้ว่าเขาคิดหยัง ผีนี่เพิ่นก็อยู่ของเพิ่นประสาเพิ่นเฮาก็อยู่ของเฮา ย้านคนล่ะเฮามาอยากอยากมานอนไร่นอนนาก็มาบ่ได้เนาะผู้เดียวผู้เดียวผู้หญิงคือผู้ชาย แต่ว่านาเพิ่นก็อยู่ฝั่งพุ่นเห็นกันอยู่ใกล้ๆแต่ว่าเพิ่นปลูกอ้อยมันก็เลยมองบ่เห็นกัน นาเพิ่นมานอนอยู่นา โอ้เก็บบักนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดน้อพี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองนา อเมริกาสวีเดนฮอลแลนด์ เอ่อนอร์เวย์สวิตเซอร์แลนด์ โอ้ยมดกัดข่อยพี่น้องเอ้ย ทั่วทั่วโลกแล้วพี่น้องเอาเอาจังซี่ซะ สบายดีกันบ่น้อ เฮ็ดหยังก็ให้ประสบผลสำเร็จเด้อพี่น้องเอ้ยเป็น แรงกำลังใจให้สู้ๆกัน มีทุกข์มียากก็สู้กันไป ให้ฮักให้แพงกันจับมือกันไปนานๆ ถึงข่อยตอบช้าก็อย่าว่าข่อยเด้อพี่น้องเทื่อข่อยก็ยากยากมีเวียกมีงานเนาะต่างคนต่างมีภาระ แล้วข่อยก็สิไปตอบพวกเจ้าคือเก่าหั่นล่ะ ไปส่งหาคือเก่าล่ะ ลางเทื่อเบิ่งว่าบ่มีเวลาแม้กระทั่งอยากดูหนังฟังเพลง ห่วงย้านพี่น้องว่าบ่ไปหาก็ไปเยี่ยมบ้านให้ <laughs> ลางมื้อจนหลับคาโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็บ่ได้หยังดอกโทรศัพท์เครื่องเดียว เฮ็ด YouTube ตามมีตามเกิดครับภาพบ่ใสบ่ชัดก็อย่าฮ้ายกันเด้อพี่น้อง ก็อยากได้กล้องดีๆคือบ้านคือเมืองเขาอยู่ มันก็ยากตรงง้อเงินนี่ล่ะ ง้อเงินง้อเหงือกล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ฮ้อนเมื่อยเมื่อยแดดยังบ่กินข้าวเช้านี่ มาเก็บเห็ดจนสวย บรรยากาศเป็นเล็กน้อยโอ้ยเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย พวกเจ้าอาจจะบ่เห็นสัตว์แต่ว่าเนี่ย มันในกล่องมัน แสงมันหย่อนเนาะพี่น้องเนาะหัวเต็มอยู่พุ่น ลูกมันน่ะ เอาข่อยสิซูมให้เบิ่งใหม่ เห็นบ่ น่ะลูกมันน่ะนี่เขารอแคลอยู่นี่ น่ะลูกมัน น่ะลูกมันเห็นบ่ เต็มอยู่พี่น้อง มีเบิดล่ะถ้าสังเกตที่เห็นลูกมันลูกน้อยๆนั่น เห็นลูกมัน บักส้มมอหรือสมอ ภาษาอังกฤษ I'm not sure. Good morning guys, it's uh, welcome to my channel. And today I come to my farm with mama. We try to take the pick mushroom and clean the around the hat.
And then we have the pick, uh I don't know its name, it's a ranket, but it's Thai people call uh ส้มหมอ or สมอ This one uh it tastes like the sour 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 and is sweet in deep. When you drink some water, after you drink some water, it have sweet, really good. It's good, can make you not sleep. When you want sleep, it can help you do something. It's really hot here. ก็สิมีสองภาษาเด้อพี่น้องเด้อภาษาอังกฤษก็ได้งูๆปลาๆ snake snake fish แต่ก็สิละเรียนมาเทื่อบริษัทก็ลืมบ่ได้เฮ็ดงานแล้วก็สิลืมละตะกี้เฮ็ดงานเนาะเฮ็ดงานเกี่ยวกับบริษัทใหญ่อยู่ขอบ่เว้าเนาะแต่ว่ากะมันโควิดมาก็แตกกันไปทุกที่ทุกทางภาษาอังกฤษมันภาษาบ้านเฮาแต่ว่าได้ซ้ำนี่ก็โอเคนะคิดว่านะคิดว่าเจ้าของย่องเจ้าของพอละพี่น้องเอ้ยกับพยายามฝึกเอาแล้วมีหมู่มีพวกต่างประเทศประเทศหมู่คนไทยก็เออพอได้คุยกันก็เว้าไปมาอยู่ไฮ่อยู่นาออกมาไฮ่มานา Today is sunny. Uh, how are you guys? It's uh it's Thailand now. It's a winter season, but it's coming. But I'm not sure. Maybe have some rain. It uh some uh, maybe today is hot. Maybe maybe it's a rain come. Because uh, I looked at some news. It's uh, we watched some news. So have maybe some Tommy come to Thailand. I hope you enjoy is uh, enjoy is my video. And after you finish watch, you just to pick the some the bell and put some the subscribe for me and support me. Thank you for support me. Thank you so much, guys. Uh, it's mama. That's my mama. All around here is all natural and sugar cane that fine. It's another people, it's not my fire. The wind here a little bit is really good area and good air. It's from natural. I had a bird. I have maybe you just listen something had the bird. เสียงนกเขาฮ้องพี่น้องเอ้ยบรรยากาศลมใต้ต้นไม้เย็นวี่วี่เป็นตานอนหลับดีพี่น้องเอ้ยมีแห้งปูสาดนอนพุ่นล่ะนี่ท่านบ่คิดหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องซ้ำนี่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่สิไปแล้วอ่าสิเข้าเมื่อแล้วบัดทีนี้พายายแล้วเขาเมื่อละหิวข้าวยังบ่กินข้าวเช้าเอาแต่ขนมติดใส่รถมานำสิเก็บน่ะก็สิเมื่อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามตามกด Subscribe ทุกอย่างทั้งไทยทั้งภาษาอังกฤษจะถือซ่าเด้อพี่น้องเว้าไปเบิด กดติดตามให้นำนะ เป็นกำลังใจนะเพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อไปเทื่อสิได้แต่คลิปโอ้ยจนหลับโทรศัพท์ร่วงจนหน้าแตกไปหลายรอบเทื่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดถ้าว่างๆก็อย่าเพิ่งเด้อถ้าลางเทื่อก็บ่ได้ตอบบ่ได้ตอบเร็ว อยากดูหนังฟังเพลงก็อยากหาเวลาเบิ่งก็ยังบ่ได้เบิ่งพี่น้องเมื่อยหลายจนหลับแต่ละมื้อแต่เว็น ย่างจนตีนแตกพี่น้องเอ้ยอย่าว่าซั้นสิเด้อตีนเท้าแตกเบิดเด้เมื่อยเฮ็ดคลิปพร้อมเฮ็ดเวียกพร้อม ชีวิตบ้านๆชีวิตนาๆทุ่งไร่ทุ่งนา หลังจากที่ใช้ชีวิตในเมืองกรุงมา สามสิบกว่าปี ก็บ่แน่ดอกเทื่อได้เข้าไปอยู่อีกอนาคตบ่รู้เนาะแล้วช่วงนี้ หนีพญาโควิดมาอยู่ย้านพญาโควิดกัน ดูแลตัวเองเด้อพี่น้องเอ้ยเจอกันใหม่ขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณหลายๆค่ะ ฝากติดตามนำแหน่แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย <laughs>